Yeah, are you ready? Channel five, five, four, three, two, one.
เอาละครับวันนี้นะครับไหนๆก็เป็นวันวิสาขบูชาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เชิญแอร์นะฮะแล้วก็แฟนๆรายการ The Giving นะครับมาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับเพราะว่าของที่เรามอบแล้วก็ถวายวันนี้ครับก็จะเป็นประโยชน์แก่วัดส่วนหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นประโยชน์แก่น้องๆนะฮะให้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับวันนี้ก็มาร่วมทำบุญด้วยกันแล้วกัน
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ในวันวิสาขบูชาวันนี้ได้มาทำกิจกรรมกับ The Giving เป็นไงบ้างครับครับ
รู้สึกดีค่ะที่ได้มาหยิบยื่นโอกาสอย่างน้อยก็คือหนูอาจจะช่วยไม่ได้ทั้งหมดอะพี่ต่ายแต่ว่าก็ส่วนหนึ่งก็คือช่วยเท่าที่ช่วยได้
ครับ
แล้วก็
ครับ
เมื่อกี้เนี่ยที่หนูได้เข้าไปคุยกับเอ่อ
พระอาจารย์
พระอาจารย์แล้วก็
ครับผมครับ
ก็อย่างที่พอพระอาจารย์เขาพูดมาว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยต่อเดือนเขาเป็นล้าน
ครับ
ค่าอาหารเขาแต่ละวันเนี่ยสามร้อยห้าสิบกิโลที่เขาต้องหุงอะไรเงี้ยหนูนึกขึ้นมาเลยพี่ต่ายว่าแบบเออเนาะจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ยบางทีเวลาที่หนูทานข้าวกับเพื่อนบางทีมื้อละเจ็ดร้อยห้าร้อยพันหนึ่งอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรากินสองคนเราไม่ได้รู้สึกอะไร
เหลือ พันหนึ่งครับ
แต่พอมาถึงวันนี้ปุ๊บโอ้โหเงินพันหนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ย
ครับ มันต่อชีวิตได้หลายชีวิตถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่บางทีเรากินกันแค่คนสองคนอะไรเงี้ยกับการที่หยิบยื่นมาให้น้องๆเหล่านี้อะไรเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่เออช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆเนอะที่อยากจะช่วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออให้แอร์พูดถึงการให้ดีกว่า
ความจริงการให้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืม
มันช่วยเยียวยาทั้งในเรื่องของจิตใจคนเรา พอสังคมเหมือนสังคมคนเราเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีจิตใจที่ดีแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็มันจะขยายไปในสู่เมือง
อืม
ประเทศชาติของเราก็จะได้น่าอยู่มากขึ้น
ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแอร์มากนะครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆแล้วก็มาร่วมเป็นผู้ให้กับรายการ
ขอบคุณมากๆยินดีค่ะ
The Giving ของเรานะที่ลืมขอบคุณไม่ได้เลยนะครับคือผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นเองครับต้องขอขอบคุณบริษัท เอ็ม เอ็ม พี Corporation จำกัดครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Pizza Company สิบเอ็ด สิบสอง หลอดไฟแลมตันเซตโทรนิกครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะวันนี้หมดเวลาของ The Giving แล้วนะครับกลับมาพบกับรายการ The Giving ได้ใหม่นะครับทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับเวลาบ่ายสามโมงถึงสามโมงครึ่งทางช่องห้าแห่งนี้ครับแล้วคุณจะรู้ว่า
We're gonna share this love together
ความดีจะกลายเป็นเรื่องง่ายๆที่ใครๆก็
in this track, yo.
ทำได้ครับวันนี้ผม แอร์
Yeah, are you ready?
ต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Channel five, four, three, two, one. มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it เรามา share this love together มีรักก็อย่าเก็บมันไว้ มีอะไรแบ่งปันกันก่อนดีไหม Come on, let's give it เรามา share this love ด้วยกันเถอะ
มีรักก็แชร์แชร์กันไป อย่ามัวแต่หวงเก็บไว้